บุหรี่แต่อาการหนู หนักเหมือนคนเล่นยาหนักๆหนูเสียตังค์เสียเวลารักษามาเป็น10 ปีจนตอนนี้ ถือว่าช่วงนี้หนักที่สุดในชีวิต ทั้งหมดเกิดจากครอบครัวแต่ไม่สำคัญเท่าเรื่องการถูกกระทำจากสังคม
ค่ะ คุณผู้ชมในแชทเนี่ยสรุปใจความได้คุณเจจักรินบอกแบบนี้นะคะ
อืม
คือ เหมือนคุณแตงโมมีการพิมพ์ถามใครบางคนว่าหลอกไปเล่นยาหรือหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณเจอ้างบอกว่าแชทนี้มีคนหวังดีส่งมาให้ทางอีเมลเป็นแชทที่คุณแตงโมพิมพ์คุยกับคนปริศนาตั้งแต่เธอยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
อา
ครับ
คือก็จำได้ใช่ไหมคะว่าก่อนที่จะมาลงเรือสปีดโบ๊ทกับแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยไปภูเก็ตมาก่อนไปเยี่ยมคุณป้าที่ภูเก็ตนะคะแล้วแชทเนี้ยคุณเจจักรินบอกว่า
อืม อาๆ ครับ
คุณแตงโมคุยกับคนปริศนานานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
ลักษณะคือเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอะเตรียมการไว้ก่อนแล้วหลอกให้คุณโมเนี่ยลงไปในเรือสปีดโบ๊ทด้วย
อืม
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวฟังจากเจ้าตัวเล่านะคะ
ทำไมผมเชื่อว่าโพสต์นั้นคือโพสต์จริง โพสต์นั้นคือโพสต์จริง โพสต์นั้นยาวกว่านี้ครับยาวเป็นชั่วโมงคุยกันตั้งแต่ เท่าที่จับเวลาได้นะครับคุยกันตั้งแต่ เที่ยงนิดๆอ่ะเที่ยง 20มั้งถ้าเห็นนะเที่ยง20จนไปถึง บ่ายโมงเอาเป็นว่าผมรู้แล้วกันนะครับและรู้ด้วยว่าคุยกับใครคุยถึงใครนะครับคุยถึงใครนะครับ คุยถึงใคร เมื่อผมอ่านตอนแรกผมก็งงกับการอ่านนะครับผมตัดสินใจอยู่นานมาก สิ่งหนึ่ง ที่เขียนในนั้นก็คือการ เข้ากลุ่มปาร์ตี้ การเข้ากลุ่มปาร์ตี้ ปาร์ตี้นั้นมีใครบ้าง อะไรบ้างนะครับและเกิด การเตรียมพร้อมเตรียมตัวที่จะทำนั่นคือการวางแผนล่วงหน้านั่นคือการวางแผนล่วงหน้า เกิดเหตุ ทำไมผมเชื่อ
อืม มันยังไงปุ้ยมันยังไงไหนเล่าซิปุ้ย
โพสต์นั้นคือ
คือ
โพสต์นั้นยาว
เรียนไปดูใน Facebook ของคุณจักรินทร์รังสีมันธนากรนะคะก็พยายามบอกแบบนี้บอกว่า
ตั้งแต่
ไอ้แชทเนี่ยเป็นการแชทคุยใน
เที่ยงนิดๆอ่ะเที่ยง
inbox ใน Instagram
ครับ
20มั้ง
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยคุณเจจักรินอ้างว่าเป็นคุณแตงโมอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายบุคคลปริศนา
อืม
ซึ่งคนที่แคปมาให้เนี่ยก็เป็นผู้หวังดี
อืม
ที่แคปบทสนทนาเนี้ยมาให้คุณเจจักริน แล้วคุณเจจักรินก็เชื่อเต็มที่เลยเชื่อ 100% ว่านั่นคือแชทที่มีการคุยระหว่างคุณแตงโมกับคนปริศนาจริงๆ
อืม
อืม
ลักษณะคืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ หลอกไป
อืม
มีการเตรียมการไว้ก่อนว่าจะพาไปเที่ยว
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วพี่ถามนิดนึงเนี่ยเจจักรินเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นการแชทแล้วเราเชื่อได้ไหมปุ้ยว่าไอ รูปนี้เป็นสิ่งที่คุณแตงโมเล่นเองจริงๆ
ของคุณแตงโม
คือคุณเจบอกว่าอันนี้เป็นแชทที่คุยก่อนที่จะไปลงเรือสปีดโบ๊ทตอนที่ยังอยู่ภูเก็ตอยู่เลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจพิสูจน์ต่อว่าอันนี้เป็นจริงหรือเปล่านะคะคุณแตงโมเนี่ยใช้ชื่อ Instagram ว่า
เมลอนพี แล้วก็จุด Official
ใช่
ไอ้นี่อีกไงอย่างอาจารย์เจที่เราทำคลิปออกเห็นไหมมันก็มี ข้อพิรุธมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่เห็นคนมีรอยสักคล้ายๆกันที่ท่าน้ำก็ไม่ยืนยันว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าที่เขาอ้างว่าเขาสามารถติดต่อกับวิญญาณแตงโมได้แล้วให้เอาดอกไม้ไปวางแล้วก็ ศพแตงโมก็ลอยขึ้นมามันก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าเป็นหนึ่งในขบวนการของการจัดฉากหรือเปล่าซึ่งตอนที่อาจารย์เจเนี่ยเขามาพูดตรงนี้รายการเอาเรื่องนี้ไปออกตอนนี้สังคมก็คงตั้งข้อสงสัยเข้าไปเยอะแล้วล่ะอาจารย์เจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อมูลที่แต่เอามาออก สี่ตัวละครละ